วันนี้สนุกมากๆเลยนานๆทีจะได้มี moment แบบว่านั่งคุยเหมือนแบบเหมือนเราได้มานั่งคุยกับทุกคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เพลินดีนะครับรู้สึกว่านั่งไปตั้งสามชั่วโมงเลยใช่ไหมครับแต่ละรอบรู้สึกเหมือนว่าไม่ถึงสามชั่วโมงเลยครับซึ่งแบบชอบครับมีชอบความรู้สึกแบบนี้นะบางคนก็มีเรื่องมาเล่ามาขอกำลังใจหรือว่าก็มาคุยเล่นๆครับแล้วหนูก็ได้เพื่อนเต็มโต๊ะเลยชอบมากๆมี
ค่ะ
prop น่ารักน่ารักมาใส่ด้วยซึ่งก็หวังว่าทุกคนก็วันนี้จะมีความสุขไปด้วยกันกับหนูกับเฮียนะครับ ก็ซนๆที่รักทุกคนเลย รักนะหวังว่าทุกคนจะชอบดู photobook ด้วยครับ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวแปลนิดนึงแล้วกัน Alright, Nunew said that he has so much fun talking to all of you guys and thank you so much for talking to him, bringing all the gifts to him, and uh, it's a meaningful memory today. So and Nunew love everyone here. ปรบมือหน่อยค่ะ พี่ซีบ้างค่ะ มีอะไรจะบอกไหมวันนี้ได้มาเจอแฟนคลับแล้วก็ได้มามีโชว์มาทำอะไรสนุกๆด้วยกันเยอะเลย
ครับก็ happy happy มากๆครับผมรู้สึกว่าอย่างที่หนูบอกว่าเหมือนใช้เวลาไปแบบแป๊บเดียวเองเหมือนทุกคนแบบว่าเป็นเพื่อนพี่น้องแบบมาเม้าท์มอยกันมาขอกำลังใจกันแล้วก็รู้สึกว่าสนุกดี
ปีมา ค่ะ
ใช่แล้วรู้สึกมันเป็นแบบว่าวันครบรอบของกับโซนเราได้จัดแบบว่าใกล้วันแบบครบรอบด้วยก็รู้สึกแบบว่ามันเป็นที่แบบ full แบบแบบ full moment เนี่ยครับผมแล้วก็รู้สึก อยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบว่าสนับสนุนพวกเราแล้วคอยให้กำลังใจเราแล้วก็มีหลายคนที่บอกว่าเราสองคนเป็นรอยยิ้มให้ผ่านในชีวิตในช่วงลำบากเรารู้สึกแบบยินดีมากครับดีใจมากๆที่ทุกคนแบบว่าเห็นเราเป็นแบบหนึ่งในแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนในการทำงานหรืออะไรต่างๆเรารู้สึกอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนในที่นี้หรือว่าซนๆคนอื่นสัญชัยอนุคนอื่นครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขไปด้วยกันแบบนานๆนานๆเลยครับผม
ค่ะปรบมือหน่อยค่ะ Alright, so uh, P C said that he also had so much fun today and thank you so much for everything. Thank you for give him and Nunew a lot of love and support. So there's still so much more to do together. So let's have fun and be happy together. สนๆโอเคค่ะปรบมือ.